สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีเหรียญชนะจนครับไตรมาส64ครับผม พระราชมงคล วัชราจารย์นะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ดูด้านในนะครับ โอ้โหเป็นไงครับผม นี่เป็นทองแดงซาตินนะครับผม ต่อ9รอบนะครับ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับผม ด้านบนนี่ก็แกะคำว่าชนะจนไว้นะครับ ครบรอบอายุ100 ปีนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับผม ดูการแกะบล็อกครับผมริ้วจีวรนี่สวยงามเลยนะครับผมนี่ เรียกใส่ใจในรายละเอียดการแกะบล็อกนะครับ <coughs> ด้านหลังนี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ด้านบนนี่ก็ แกะคำว่าชนะจนเหมือนกันนะครับผม นี่ วัดห้วยด้วนนครสวรรค์ ไตรมาส64นะครับผม เลขโค้ดนะครับ เลขโค้ดอะไรเนี่ย380นะครับผมเลขโค้ด แล้วก็ต่อโค้ดพอพานตรงนี้นะครับใต้นี้ นี่ดูครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนี่สวยงามมากเลยนะครับผม ดูขอบเหรียญครับหนาๆครับ เหรียญเพียวเลยนะครับผมเนี่ย ชอบมากครับไม่ได้ลงยานี่ผมชอบมากเหลือเกิน สวยงามครับ โอเคนะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ